ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หน้านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน ต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้านี้นั้นมีดาวพุธนะครับที่ขยับย้ายราศี ดาวพุธขยับย้ายราศีในช่วงประมาณวันที่ 25 พฤศจิกายน ย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีเมษ ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ส่วนดาวอังคารดาวเจ้าตัวของเมษนั้นก็ยังคง โคจรอยู่ในภพวินาศกับลัคนาของตัวเอง ต้องบอกชาวเมษแบบนี้ว่าสัปดาห์หน้านะครับ เปิดมาวันจันทร์กับอังคารนี้ก็มีเรื่องจุกจิกใจเรื่องทุกข์ใจกันเลย นะครับ จะเป็นปัญหาจากเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักคุยกันไม่ค่อย พูดจาขวางหูว่าพูดง่ายๆนะครับ จะมีเรื่อง ขัดแย้งทะเลาะกันนะครับ2วันนี้ต้องระวังเรื่องความรักให้ดี นะครับ ถ้ามีความขัดแย้งกันนะครับ ใน2วันนี้โอกาสที่จะอยากจะขอเลิกกันหรือว่า อยู่ห่างๆกันนั้นมีสูงมาก ฉะนั้นช่วง2วันคือวันจันทร์ที่ 23 และอังคารที่ 24 เป็นวันที่เปราะบางในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษ พอขยับมาถึงวันพุธที่ 25 พฤหัสที่ 26 นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างจะแฮปปี้ขึ้น ติดต่อการงานก็จะมีความสำเร็จ แล้วก็จะมาติดขัดอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันแห่งความโชคไม่ดีของชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 27 นะครับเป็นวันที่ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดอุบัติเหตุแล้วก็ดาวพุธก็ย้ายแล้วนะครับย้ายไปอยู่ภพมรณะของชาวเมษก็ระวังปากเสียงกับคนรักหน่อยก็แล้วกัน พุธอยู่ตรงเนี้ยครับมันจะเป็นช่วงที่เราบางทีแบบปากหมาพูดอะไรไม่ทันคิดอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ซินแสหมิงอยากจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีเมษไว้ ใครที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กสัปดาห์หน้านี้ขอให้ระวังให้ดี ระวังภัยจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับระวังศัตรูนะครับจะมาแบบคาดไม่ถึง ฉะนั้นจะโพสต์จะแชร์อะไรชาวเมษขอให้ดูให้รอบคอบอันนี้ผมเตือนจริงๆนะไม่ได้เตือนกันเล่นๆนะครับ ดาวพุธโคจรไปร่วมอาทิตย์แล้วก็ไปอยู่ในภพมรณะเล็งไปกับราหูซึ่งไอ้พุธกับราหูแม่งก็เป็นคู่ศัตรู อาทิตย์กับราหูก็เป็นค่ากันก็ถือว่าเป็นศัตรูฉะนั้นต้องระวังให้ดีระวังภัยจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนั้นผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีเมษจะคล่องตัวตลอดทั้งสัปดาห์ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักโคจรเป็นเกษตราธิบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่วายโดนดาวราหูกับดาวอังคารทำมุมปลายหอกถึงก็อย่างที่ผมบอกให้ฟังแหละครับว่าระวังปากเสียงจุกจิก คำพูดจะสื่อสารอะไรขอให้ดูให้ดีขอให้รอบคอบและวันเสาร์ที่28อาทิตย์ที่29ปัญหาก็จะคลายๆลงไปและเหมือนกับชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้เดินทางพักผ่อนช่วงสั้นๆก็ได้ในสัปดาห์หน้านี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดี ส่วนสีเครื่องแต่งกายนะครับที่นำโชคให้กับชาวลัคนาราศีเมษนั้น สัปดาห์หน้านี้ถ้าจะเป็นการติดต่อเรื่องงานสำคัญสำคัญแล้วสำเร็จนะครับซึ่งจะอยู่ในวันพุธกับวันพฤหัสนั้นควรจะเป็นเสื้อที่ใส่แล้วแลดูแล้วมีลวดลาย ดูแล้วมีลวดลายดูแล้วฉูดฉาดไม่ควรใส่สีเรียบๆหาอะไรที่มันสีฉูดฉาดใส่โดยเฉพาะถ้าติดต่อเรื่องงานและเงินในช่วงวันพุธและวันพฤหัสสำเร็จแน่นอนย้ำนะครับว่าต้องเป็นสีเสื้อที่ฉูดฉาดเป็นลวดลายที่เดินดูแล้วคนมองมองนิดมองด้วยความรู้สึกชอบแต่ไม่ได้มองทุเรศนะเว้ย <laughs> ขอให้ชาวแม่โชคดีสวัสดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล